เดวิด เบ็คแฮมเจ้าของร่วมทีมอินเตอร์ไมอามี่ออกมาเปิดเผยหลังทีมอินเตอร์ไมอามี่ ประกาศเซ็นสัญญากับลีโอเนล เมสซี่มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยเดวิด เบ็คแฮมเผยคำพูดว่านี่คือวันที่ฝันของเขาเป็นจริงแล้ว เดวิด เบ็คแฮมสุดปลื้มคว้าลีโอเนล เมสซี่ร่วมทัพอินเตอร์ไมอามี่ โดยลีโอเนล เมสซี่วัย 36 ปีย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญา 2 ปีครึ่ง หลังเพิ่งหมดสัญญาค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอดีตต้นสังกัดในลีกเอิงฝรั่งเศส เมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาด้านเบคแฮมให้สัมภาษณ์อย่างชื่นมื่นหลังจากเมสซี่ย้ายมาค้าแข้งกับสโมสรว่าเหมือนกับฝันที่กลายมาเป็นความจริง เมื่อ 10 ปีก่อนตอนที่ผมเริ่มสร้างทีมใหม่ขึ้นมาในไมอามี่ ผมบอกว่าผมฝันที่จะดึงนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาอยู่กับเมืองนี้นักเตะที่สามารถแชร์ความทะเยอทะยานอย่างที่ผมเคยมีตอนที่ผมย้ายมาร่วมทีม LA Galaxy เพื่อช่วยให้ฟุตบอลเติบโตใน USA และสร้างอาณาจักรให้กับกีฬาประเภทนี้ที่เรารักมากในรุ่นต่อๆไป เบคแฮมเอ่ย วันนี้ฝันกลายมาเป็นจริงแล้ว ผมภูมิใจมากที่นักเตะระดับอย่างลีโอย้ายมาอยู่กับสโมสรของเรา แต่ผมดีใจเช่นกันที่ได้ต้อนรับเพื่อนที่ดีและครอบครัวของเขามาอยู่ร่วมในชุมชนอินเตอร์ไมอามี่ ของเรา การผจญภัยขั้นต่อไปของเราจะเริ่มต้นที่นี่ และผมรอการได้เห็นลีโอลงสนามไม่ไหวแล้ว ขณะเดียวกันเป็นที่คาดหมายว่าสตาร์วัย 36 ปีอาจประเดิมสนามเกมแรกให้กับอินเตอร์ไมอามี่นัดบูกับครูซอาซูลทีมจากเม็กซิโกในศึกลีกคัพวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ CR Photo อินเตอร์ไมอามี่ CF